ใครที่กำลังตามหาสายคอกรั้วเพลาลอยบรรทุกหนัก 4-5 ตันวันนี้แป๊บจัดมาให้แล้วกับตัว All New D-Max เครื่อง 3,000 ตัวนี้ได้ปี 2022 จดปี 2023 เลขไมล์เพียง 20,000 เท่านั้นผ่อนค่างวดเพียง 9,000 บาทตลอดสัญญาจดทะเบียนลงเล่มจากวิศวะมาให้เรียบร้อยมาพร้อมกับโปรโมชั่นขับฟรียาวไปอีก 90 วัน จองวันนี้เพียง 999 บาท
สวัสดีค่ะ และวัน
ก็มาเจอแป๊บเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บมาพร้อมกับเจ้า isuzu D-Max คอกรั้วเพลาลอย ตัวนี้แต่งช่วงล่างจัดเต็มมาพร้อมล้อแม็กคู่หน้าล้อหลังเป็นล้อเพลาลอยนะคะ ตัวนี้เสริมช่วงล่างมาให้แล้วบรรทุก 4-5 ตันใครที่อยากจะได้รถไปบรรทุกไปวิ่งงานนะคะพืชผลทางการเกษตรบรรทุกหนักๆตัวนี้เอาอยู่แน่นอนเราจัดเต็มช่วงล่างมาให้เรียบร้อยแล้ว
ปีใหม่ไม่หลักหมื่นที่สำคัญออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากเดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้มาชมสภาพตัวรถทั้งภายนอกและภายในกันเลยจ้า
และนี่คือเจ้า isuzu D-Max ที่แป๊บจะพามาชมวันนี้สำหรับใครที่กำลังตามหารถกระบะคอกรั้วเป็นหัวเดียวนะคะ ตัวนี้เครื่อง 3,000 ขับ 2 ธรรมดา ตัวนี้ได้ปี 2022 จดปี 2023 สภาพสวยๆ น้องเพิ่งเข้ามาใหม่สำหรับใครที่กำลังตามหาตัวนี้ มาจัดได้เลยลูกค้าจ๋าพร้อมบรรทุก 4-5 ตันเอาอยู่แน่นอนจดทะเบียนลงเล่มจากคอกมาให้ เดี๋ยวมาชมสภาพรอบๆคันของตัวน้องกันเลยสำหรับคันนี้ได้ในส่วนของกระจังหน้าใหม่โฉมหน้าป้ายแดงนะคะเป็นโฉมหน้าพลิกโลกสวยๆ เป็นกระจังหน้าสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์ลูกค้าจ๋ามาพร้อมโลโก้ของ Isuzu D-Max ตรงกลางสวยๆ ตรงนี้นะคะ ด้านล่างก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้ ไฟหน้าแฮโลเจนสภาพสวยสวดทรงใหม่ ตัวนี้ได้โฉมหน้าใหม่ ตัวน้องสวยเดิมนะคะ โรงงานแน่นอนปรุงแต่งอะไรมาให้บ้าง เดี๋ยวมาดูส่วนของด้านข้างกันบ้าง ตัวนี้รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อและไม่มีกอไม้นะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืน 100%เลยลูกค้าจ๋าอะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของสภาพด้านข้างฝั่งล้อกันก่อนเลย ตัวนี้นะคะได้ในส่วนของตัวล้อแม็กเวลลูกค้าจ๋าตัวนี้ได้ขอบยาง 18 นะคะ ตัวนี้ได้ยาง 2 สัปดาห์ที่ 22 ปี 2024 ตัวนี้นะคะ ขอบยาง 18 สภาพสวยๆดอกยางหนานะคะ ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กคู่หน้ากันไปเลย ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระพุ้งแก้มมาพร้อมสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 สภาพสวยๆเลย กระจกนะคะ เดิมโรงงานจาก Isuzu กันไปเลยจ้า ตัวนี้ภาษีนะคะ หมดปีหน้ากันไปเลยนะจ๊ะ ใครที่ชื่นชอบตัวนี้นะคะ มาจัดได้เลยทรวดทรงต่างๆ สวยงามมาก กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ เบามือจับสีดำนะคะ ตัวนี้ กระจกสวยเดิมลูกค้าจ๋าอะเดี๋ยวเข้ามาชมในส่วนของสภาพภายในกันนิดนึง ตัวนี้นะคะ อย่างที่มาบอกรถสวยเดิม นี่ลูกค้าไม่โดนข้างมาอย่างแน่นอน เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวเม็ดอาร์กันก่อนเลยนะจ๊ะ ตัวนี้เม็ดอาร์กลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุด ลูกค้าจ๋าไม่โดนข้างมาอย่างแน่นอนในส่วนของตัวน็อตต่างๆอ่ะตัวนี้มีประแจแม่แรงมาให้ ใต้เบาะฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างกันบ้างตัวนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปกระจกปรับไฟฟ้านะจ๊ะ สวยเดิมลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ เราเช็คในส่วนของตัวฟิล์มมาให้ด้านข้างสภาพยังใช้งานได้ปกติ เม็ดอาร์กลมสวยเรียงรายทุกจุดนะลูกค้าเนาะ นี่ตัวน็อตไม่มีรอย ขันนะคะ ตัวนี้เดิมๆเลยสภาพสวยกึ๊บนะคะ ปิดกึ๊บ ข้อฟังสีนะคะ เสียงนะคะ ตัวรถเบาบางมากๆเลย รถเดิมๆตัวนี้มาพร้อมกับคอกรั้วนะคะ แป๊บน้ำเงินแซมเลดด้วยลูกค้าจ๋าข้างหน้าก็มี แต่งมาด้วยลายไทเทเนียมแบบสวยๆตัวนี้ ตัวคอกนะคะ ความสูง 10 ชั้นครึ่ง ลูกค้าจ๋าเราจดทะเบียนลงเล่มมาให้พร้อมนะจ๊ะตัวนี้ นี่สภาพสวยๆเม็ดอาร์กลมสวยเรียงรายทุกจุดนะคะ ในส่วนของตัวกระบะหลัง เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวล้อกันบ้าง ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวล้อแม็กเพลาลอยนะจ๊ะตัวนี้เป็นล้อแม็กของโปรด้วยนะคะ ใครที่กำลังตามหาตัวเพลาลอยแม็กโปรได้ล้อแม็กของใจแอนนะคะ ตัวนี้สภาพสวยๆ ตัวยางได้ยางมิชลิน XCD2 ตัวนี้ผลิตนะคะที่สัปดาห์ที่ 24 ปี 2024 นะคะ ลูกค้าดอกยางใช้งานกันแบบยาวๆไปเลย ดอกยางนะร่องลึกเป็นล้อบรรทุกด้วย ตัวนี้เป็นยางมิชลินมีผ้าใบหนาถึง 8 ชั้น ใครกำลังตามหาตัวนี้นะคะ ได้ขอบยาง 225/70 R15 นะคะ ตัวนี้บรรทุกไปได้เลยนะคะ 4-5 ตันเอาอยู่แน่นอน ด้านหลังก็ติดสติกเกอร์สวยๆนะคะ แต่งซิ่งมาให้ทั้งสองฝั่งเดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวด้านหลังตัวรถกันบ้าง ตัวนี้นะคะ ด้านหลังไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกติเลย นี่ไฟด้านซ้ายนะคะกรอบไฟหน้าสวยเดิม ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากช่างมาให้พร้อม ติดสติกเกอร์ด้านหลัง เม็ดอาร์กลมสวยเรียงรายทุกจุดตัวนี้ก็มีตัวล็อกนะคะ2ชั้นมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะป้องกันนะคะ ความแข็งแรงเพิ่มได้มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวมาดูไฟด้านหลังกันบ้างตัวนี้นะคะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกด้านหลังก็สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ ตัวนี้ แต่งอะไรมาให้บ้างกันชนด้านหลังตรงนี้นะคะ มีเหล็กค้ำหลบป้ายแต่งหล่อมาให้ ตัวนี้ก็แต่งท่อมาให้นะจ๊ะสวยๆอ่ะเดี๋ยวดูช่วงล่างคันนี้ช่วงล่างแบบเสริมจัดหนักจัดเต็มมาให้แบบสวยหล่อโคตรเท่กันเลยพี่จ๋า นี่เห็นแต่ไกลโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นโช้คไฟคู่นะคะแหนบสาแหลกตรงเตงสกีมีมาให้ครบยางอะไหล่มีมาให้ ตัวนี้ก็รามกระบะล่างมาให้พร้อมแล้วด้วยใครอยากได้บรรทุกแบบจุกๆ 4-5 ตันนะคะโช้คไฟคู่ตอนนี้มีทั้งหมด 3 คู่หรือว่า 6 ต้นลูกค้าจ๋าสวยๆเลย ตัวนี้ช่วงล่างจัดเต็มมาให้จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์กันบ้าง ตัวนี้แม็กไลเนอร์ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะลูกค้าเนาะใครที่ชื่นชอบตัวนี้มาจัดได้เลย ฝั่งซ้ายตัวรถก็สวยงาม ฝั่งขวาก็สวยเดิมโรงงานนะจ๊ะอ่ะ เดี๋ยวแป๊บให้ดูนะคะ ตัวนี้ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งสติกเกอร์มีมาให้ครบ เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัว กระบะด้านหลังเคาะฟังสีนี่ สีเบาบางมากเลยจ้ะลูกค้าจ๋าตัวนี้อ่ะดูล้อหลังกันบ้าง ตัวนี้ก็อย่างที่ป้าบอกนะได้ล้อแม็กเพลาลอยของโปรด้วยนี่ เป็นล้อแม็กใจแอนนะคะ ข้างละ 2.5 ตันตัวนี้ สภาพสวยได้ยางมิชลิน ยาง 225/75 R15 นะคะ ตัวยางเป็นปี 2024 ดอกยางหนาสภาพพร้อมใช้งาน ด้านในก็สภาพสวยๆเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้ ส่วนทรงด้านข้างต่างๆ คือบอกไว้เลยว่าตัวนี้สวยงามมาก ตัวน้องเพิ่งเข้ามาใหม่นะลูกค้าเนาะ ในส่วนของตัวคอกรั้วก็สูง 10 ชั้นครึ่ง คอกรั้วแซมเลตได้มาตรฐาน อ่ะเดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของตัว ภายในกันบ้างตัวนี้ก็จะได้เบ้ามือจับสีดำนะคะ ตัวนี้กระจกเดิมสวยๆนะคะ นี่ ตัวนี้เดี๋ยวดูข้างในกันบ้าง แผงประตูต่างๆนะคะ ลูกค้าเนาะสวยเดิม เม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุด หัวนงหัวน็อตต่างๆ สวยเดิมพลาสติกขึ้นรูปตัวนี้ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ฝั่งคนขับก็จะปรับแบบออโต้กระจกมองข้างตรงนี้ก็ปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้เรียบร้อยแล้ว มีช่องวางแก้วอะไรมาให้ ตัวนี้มอกนี่ ดูได้เลยสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะลูกค้าเนาะตัวรถสวยเดิมมาก ใครที่กำลังตามหารถพร้อมวิ่งงานนะมาจับตัวนี้เลยลูกค้า ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มตัวนี้จัดเต็มมาให้แล้ว ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะคะ ด้านข้างต่างๆ ลูกค้าจ๋า เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุดนะมีฝุ่นนะลูกค้านะไม่ได้มีแต้มสีมารถสวยเดิม โรงงานอย่างแน่นอน แข็งนิดนึงอ่ะเดี๋ยวมาดูสภาพบันไดนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับเข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบตัวเบาะคุมโทนด้วยเบาะสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะลูกค้าเนาะตัวเบาะจะออกแบบมากว้างๆใหม่ไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดนะลูกค้าเนาะตัวเบาะต่างๆ สวยเดิม full fit firm ตัวนี้ออกแบบตัวเบาะมา 60-40 นะคะ ให้ฝั่งผู้โดยสารด้านข้างนะคะ สามารถนั่งได้ 2 ถึง 1 ท่านนะลูกค้าเนาะตัวนี้ ในส่วนของตัวพวงมาลัยตัวนี้นะคะ ก็มี SRS Airbag คู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันก่อนเลย ตัวนี้ลูกค้าจ๋า ไมล์น้อยมาก ลูกค้าจ๋าตัวนี้ แอร์เย็นเพลงเพราะเลขไมล์เพียง 55,632 กิโลเมตรเท่านั้นนะลูกค้าเนาะตัวนี้ สภาพใหม่ยังน้อยอยู่นะปี 22จด23 แผงประตูฝั่งนี้ก็ยังสวยเดิม หัวน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อน แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะ ฟังก์ชัน control ตรงกลาง ฟังก์ชันวิทยุ MP3 FM ต่างๆ ใช้งานได้ ตัวนี้ก็จะมีช่อง USB นะคะ ช่อง AUX ช่องหูฟังมีมาให้ มีช่องใส่ CD มาให้พร้อม มีตัวนี้มีเก๊ะใส่ของได้ด้วยเติมลงมาด้านล่างตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า แอร์เย็นเพลงเพราะ ที่สำคัญตัวนี้ระบบแอร์นะคะ ปรับแบบ manual ได้เลยนะคะ อยากได้เย็นแบบไหนปรับได้เลย นี่ตรงนี้นะคะเถิบลงมาอ่ะมาดูในส่วนของตัวเกียร์กันบ้าง ตัวนี้ก็จะได้เป็นเกียร์ manual นะคะ6 speed เป็นตัวเกียร์ใหม่มาให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าจ๋าสภาพสวยๆ ตรงนี้ก็จะมีช่องใส่ของมาให้อ่ะตรงนี้ก็จะเป็น book service นะคะ เป็นช่องเก็บของอะไรมาให้พร้อม นี่สวยๆเลยลูกค้าขาพื้นพรมต่างๆ สะอาดสะอ้านสำหรับใครสนใจตัวนี้นะคะ เข็มขัดนิรภัย ฝั่งผู้โดยสารก็มีมาให้ครบนะคะ ตรงนี้เบรกมือใช้งานได้ปกติเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านบนกันบ้าง ตัวจกนะคะ กระจกมองหลังก็สภาพคงเดิมไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว ตัวนี้มีตัวบังแดดมาให้เรียบร้อยทั้งสองฝั่งนะลูกค้าเนาะนี่มีมาให้พร้อมตัวไฟต่างๆ ด้านบน ก็เช็คมาให้แล้วนะคะใช้งานได้แบบปกติฝ้าด้านบนต่างๆ สภาพสวยงามมากนะคะ ตรงนี้ฝั่งผู้โดยสารด้านข้างก็จะมีตัวจับด้วยนะคะ ตรงนี้ สภาพสวยครบจบนะลูกค้าเนาะตัวนี้สภาพภายในบอกก่อนเลยว่า ตัวน้องสวยนะคะ ตัวน้องสวยงามมาก เดิมๆเลยลูกค้าจ๋าตรงนี้ก็จะมีช่องใส่ของหรือว่าใส่พระอะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะลูกค้าเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างสำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดห้องเครื่อง ตัวเปิดถังน้ำมันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของตัวรถกันบ้างเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้นี่ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็มาพร้อมกับนี่เลยสติกเกอร์นะคะสปาร์คเครื่อง 3.0 ไฟเลี้ยวต่างๆนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวกระจกมองข้างสวยเดิมอยู่ครบ ตัวนี้นะคะมีการตรวจเช็คจากบริษัทชีเชอร์นะคะ จากประเทศเยอรมนีมาให้ด้วยนะคะ มากกว่า 274 รายการ ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่าตัวโครงสร้างรถสวยเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้เราได้รับมาตรฐานนะคะ ผ่านการตรวจจากบริษัทชั้นนำจากต่างประเทศให้เลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวล้อหน้ากันนิดนึงสำหรับคันนี้ไปบอกเลยว่าเราแต่งล้อคู่หน้ามาให้ เป็นล้อแม็กเวลสภาพสวยๆตัวนี้นะคะ นี่น้องสวยงามมากๆเลย ได้ในส่วนของตัวยางนะคะ 245/45 ZR18 นะคะ ตัวนี้ ได้ล้อแม็กสวยๆเลยยางปี 2024 ด้วย ลูกค้าจ๋าดอกยางหนาร่องลึก ลูกค้าสามารถใช้งานกันแบบยาวๆไปได้เลย สภาพภายในนะคะ บอกเลยว่าสวยงามจริงๆ ตัวนี้ลูกค้าเนาะเพราะที่เขาใช้ล้อแม็กเวลเพราะว่าตัวนี้นะจะมีช่องระบายความร้อนได้ดีกว่าล้อกระทะธรรมดานะจ๊ะ อ่ะ มุกมาดูในส่วนของตัวกระจังหน้าและห้องเครื่องหัวใจหลักของตัวรถกันเลยจ้า เดี๋ยวมาชมในส่วนของสภาพห้องเครื่องของตัวรถกันบ้าง ตัวนี้นะคะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้ม ตัวนี้ได้เครื่องยนต์ 3,000 นะ Isuzu DDI Blue Power สภาพบอกก่อนเลยว่ากระจังหน้าสวยเดิม เม็ดอาร์คกลมสวย นี่เลยนะคะ ลูกค้าดูในส่วนของตัวน็อตต่างๆ สวยเดิม ด้านซ้ายกันก่อนเลยตัวนี้นะคะ หัวน็อตต่างๆ สวยเดิมโรงงาน ฝากระโปรงเดิมไม่มีรอยถอดมานะลูกค้าเนาะ หัวน็อตต่างๆ สวยเดิมโรงงานแน่นอนลูกค้าจ๋าใครชื่นชอบตัวนี้บอกก่อนเลยว่าคุ้มมากๆเลย ได้รถสภาพสวย ฝากระโปรงเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ หัวน็อตซ้ายขวา ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คซ้ายขวากลมสวย ใช้นิ้วกดได้เลยลูกค้าจ๋าตัวนี้นี่ ถ้าเป็นรอยนิ้วแบบนี้แสดงว่าฝากระโปรงเดิมโรงงานมาพร้อมแผงกันความร้อนมาให้ด้วยตัวนี้ มาดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวากันบ้างนะคะ ตรงนี้นี่ หัวน็อตเดิมแผ่นเพจเดิมนะคะ ตัวนี้ รหัสนะคะ 4JJ3 TCX นะคะ ตัวนี้เป็นปี 2022 จดปี 2023 น็อต เดิม ฝากระโปรงเดิม สภาพสวยกลมสวยทุกจุดเลยลูกค้าจ๋านี่ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดก่อนออกรถเรามีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้ด้วยนะคะฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโลเช็คในส่วนของตัวหม้อแบตเตอรี่มาให้ เพราะเรามีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการนะคะมากกว่า 30 รายการให้อีกด้วย confirm ได้เลยนะลูกค้าเนาะคันหน้าเดิมๆสวยๆแบบนี้เลย ใครที่ชื่นชอบตัวนี้นะคะ มาจัดไปได้เลยลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่ชื่นชอบคันนี้นะคะ เดี๋ยวมาย้ำสเปคกันอีกครั้งสำหรับคันนี้เป็น Isuzu D-Max Spark เครื่อง 3.0S ได้ปี 2020 จดปี 2023 นะคะ ตัวนี้ค่าตัวน้องอยู่เพียงราคา 529,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนอยู่เพียง 9,000 บาทตลอดสัญญาผ่อนสูงสุดได้ 84 งวด ตัวน้องสภาพสวยไม่ 20,000 เท่านั้นลูกค้าหาใครสนใจคันนี้เนี่ยแป๊บมาย้ำโปรโมชั่นกันอีกครั้งค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max คอกรั้วเพลาลอยเครื่อง 3,000 ที่แป๊บพามาชมวันนี้สำหรับใครที่กำลังมองหารถสร้างรายได้สร้าง
อยากได้คอกรั้วเพลาลอยไปวิ่งงานแป๊บปรุงแต่งมาให้จัดเต็มแล้วลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะไม่ว่าจะเป็นตัวคอกรั้วก็ใส่มาให้พร้อมช่วงล่าง
4-5 ตัน
สวัสดีนะ
สารไม่
วันดูคลิปนี้รับส่วนลดทันทีไปอีก 5,000 บาทถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้ด้วย 2 ครั้ง 20,000 กิโล และยังไม่หมดเพียงและยัง
การ์ดฟรี
การใช้งานมาให้อีกด้วยสำหรับใครที่ชื่นชอบคันนี้นะคะผ่อนค่างวดเพียง 9,000 บาทตลอดสัญญาสนใจคันนี้ก็สามารถโทรหาน้องแป๊บมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0611786999 วันนี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะสนใจรถสีสวยคุณภาพเกรด A นะคะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยและฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย